เรื่องผีผี เรื่องกะลาตาผี ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่สิบ ตอน เหลงเป็นเมียหลวงราชศักดิ์ ถ้วยข้าวต้มควันฉุยกับเนื้อเค็มทุบจนฟูเป็นฝอยถูกนำมาวางตรงหน้า เวลานั้นหลวงราชศักดิ์อยู่ตามลำพัง สายตาคมสีสนิมเหล็ก เขม้นมองเหลงด้วยความฉงน เขาจำได้ว่าก่อนไปรบเห็นเนื้อตัวของเหลงด่างดำ เคลอะไปด้วยคราบไคล แต่เหลงในวันนี้ เนื้อผ่องผุด ใบหน้างามจนต้องมองซ้ำ เมื่อร่างกายเริ่มฟื้นตัว จนเกือบเป็นปกติ หลวงราชศักดิ์เกิดความพิศวาสในตัวของเหลง จนสุดจะระงับอารมณ์เอาไว้ได้ เขาจึงจ้องเอาจ้องเอา จนเหลงหวาดหวั่นในใจประมา นางรับรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าเป็นที่พึงใจแก่คุณหลวงที่นางเองก็ใฝ่หา ในที่สุดความฝันกำลังจะกลายเป็นความจริง อีกในไม่ช้า เอ็งชื่ออันใดวะ หลวงราชศักดิ์เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นพร่า เหลงเงยหน้าขึ้นสบตา รอยยิ้มพิมพ์ประพาย สร้างความกระสันรันจวน แก่ชายผู้มักมากในกามคุณ ด้วยเหตุที่ภรรยาหลวงไม่กล้าห้ามปราม เพราะเห็นแก่ความรักที่นางมีให้ ทำให้หลวงราชศักดิ์ได้ใจ จึงมีเมียบ่าวในเรือนถึงสองคนด้วยกัน ชื่อเหลงเจ้าค่ะ เหลงตอบด้วยน้ำเสียงสถาน เรือนกายร้อนชา เมื่อสบสายตาโลมเลียของหลวงราชศักดิ์ที่บ่งบอกออกมาว่ามีความปรารถนาในตัวบ่าวหน้าคมคนนี้ จนห้ามใจเอาไว้ไม่อยู่ ร่างใหญ่กำยำจึงขยับเข้าหา มือจับต้องบนบ่าเปลือยของเหลง แล้วคึงเน้นแผ่วเบา เหลงเกิดอาการขนลุกสู้ ใจสั่นวาวาบ ชื่อเองแปลกดีนะ สายตาคมๆ จับจ้องตรงเนินอกที่มีผ้าแถบรัดอกแนบแน่น ซึ่งความสมบูรณ์ของวัยสาวที่ได้กินดีอยู่ดี ส่งผลให้อวบอิ่มกว่าเดิม เหลงสั่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อปลายนิ้วประมุขของบ้านไล้ลงไปที่ต้นแขน แล้วเลื่อยละริ้ว เฉียดฉิวเบามือ และกระชากอารมณ์สาวให้เกิดความไหวหวั่น ก่อนที่อารมณ์ดำกฤษณาจะเกิด จะโรยผ่านมาเห็นพอดี นางชะงักเท้า เขม้นมองต่อท่าทีของน้องเขย จึงรีบกระแอมกระไอ ทำลายความใกล้ของหญิงชายต่างวรรณะ ให้ขาดสะบั้นจากกันทันที คุณหลวงเจ้าคะ มีอันใดหรือเปล่า อ้าว นางเหลง มานั่งเสนอหน้าทำไม เข้าครัวไปได้แล้วยะ คนทั้งสองสะดุ้งตกใจ หลวงราชศักดิ์ปล่อยมือออกจากไหล่บ่าวคนงาม เหลงรีบกระถดถอยออกมาด้วยความกลัวแล้วหลบหายไป จรวยมองน้องเขยด้วยใบหน้าบึ้งตึง คุณหลวงยังไม่หายเจ็บแขนไม่ใช่หรือ ขอรับพี่จรวย แผลยังตึงๆอยู่เลย เมื่อไหร่มันจะหายเสียทีก็ไม่รู้ ยืนยันในคำตอบ หลวงราชศักดิ์ลูบมือลงไปที่ต้นแขน พลางส่งเสียงครางเบาๆ ทำหน้าเจ็บปวด เป็นที่หมั่นไส้แก่จรวยยิ่งนัก จนต้องเมินหน้าหนีไปทางอื่น ทำไมนางจะไม่รู้ถึงสันดานของผู้ชายคนนี้ว่า ชมชอบสมสู่กับบ่าวผู้หญิงที่พึงใจเป็นที่สุด จากที่ผ่านมาก็มีถึงสองนางด้วยกัน บัดนี้ทำท่าจะเอาเหลงอีกคน จรวยจะไม่ยอมให้นวลจิตต้องช้ำชอกใจอีกแล้ว นั่นสินะ ในเมื่อคุณหลวงยังเจ็บเยี่ยงนี้ จะทำอะไรเกรงใจนวลจิตบ้าง แม่คนนั้นน่ะ รักผัวมาก ดูแลไม่ห่าง แต่พอคล้อยหลังไม่นาน เฮ้อ ฉันไม่อยากจักพูดออกมาดอกนะ มันเป็นเรื่องในครอบครัวของคุณหลวง จรวยถอนใจออกมายาวๆ ปลงต่อความเจ้าชู้ของน้องเขย มักจะหาเรื่องร้อนใจ ให้กวนใจน้องสาวไม่ขาด คงไม่มีผู้หญิงคนไหน คงไม่มีผู้หญิงคนใด ยินยอมให้สามีของตนเอง แบ่งปันความสุขให้แก่หญิงอื่น จรวยได้แต่บอกตัวเองว่า จะต้องเตือนนวลจิตให้รับรู้โดยเร็วที่สุด แม้หลวงราชศักดิ์ไม่เอ่ยสิ่งใดออกมา เขานั่งกินข้าว เหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาว จรวยจึงเร่งรีบไปหานวลจิต เล่าสิ่งที่เห็นให้ญาติผู้น้องฟังจนหมดสิ้น หญิงตระกูลสูง หน้าซีดเผือด แทบไม่มีแรงทรงกาย ทำไมคุณหลวงไม่รู้จักพอ แค่น้อยกับจันก็น่าจะพอได้แล้วนะ เสียงสั่นเครือด้วยความเศร้าจากหญิงคนงาม สร้างความสะเทือนใจแก่จรวยไม่น้อย นางขยับกอดร่างอรชรเอาไว้จนแน่น เรื่องนี้น้องนวลจิตต้องพูดกับคุณหลวงเองนะ พี่คงเข้าไปยุ่งด้วยไม่ได้ดอก น้องคงไม่กล้าเอ่ยปากด้วยซ้ำเจ้าค่ะ คงต้องใบ้เช่นเดิม ในเมื่อคุณหลวงต้องการทางนั้น น้องหรือจะกล้าขัดท่านได้ นวลจิตยกหลังมือปาดน้ำตาด้วยความเสียใจ จรวยได้แต่ถอนใจเฮือก สงสารน้องสาวจนแทบจะหลั่งน้ำตาตาม แต่ก็เชื่อว่าในไม่ช้าก็เร็ว หลวงราชศักดิ์จะต้องคว้าเหลงมาเป็นเมียอีกคน แม้ว่าเธอจะกดให้บ่าวคนสวย อยู่แต่ในครัวก็ตาม ก็คงไม่อาจพ้นเงื้อมมือของเขาไปได้ นวลจิตเองก็แทบไม่อยากนอนร่วมเตียงกับหลวงราชศักดิ์ เมื่อล่วงรู้ความต้องการว่าปรารถนาในตัวบ่าวชื่อเหลง จึงได้แต่นอนห่างๆ หลวงราชศักดิ์รู้ว่าภริยาคิดเช่นไร เรื่องที่ตนลูบไล้เนื้อตัวของบ่าวคนงามจะรวยคงถ่ายทอดให้นวลจิตฟังไปเรียบร้อยแล้ว น้องนวลจิตขยับเข้ามาใกล้ๆ พี่มีเรื่องจะคุยด้วย เสียงทุ้มใหญ่เต็มไปด้วยอำนาจดังขึ้น นวลจิตจำใจขยับเข้าหา และแล้วร่างแน่งน้อยถูกสวมกอดจนแนบแน่น ถ้าเป็นเมื่อก่อน นางคงมีความสุขแล้วซบหน้าลงกับอกกว้าง ทว่าบัดนี้ความรู้สึกดังกล่าวได้หดหายไปแล้ว เพราะรู้ว่าสามีจะพูดเรื่องอะไร คุณพี่มีเรื่องใดก็ว่ามาเถิดเจ้าค่ะ น้องง่วงแล้ว อะไรกันน้องนวลจิต เจ้าง่วงแล้วหรือ เมื่อก่อนต้องรอให้พี่หลับก่อน น้องถึงจะหลับ แต่คืนนี้แปลกเสียจริง สามีแกล้งเย้า เพราะรู้ว่านวลจิตไม่พอใจ ต่อพฤติกรรมของตัวเอง มักแสดงความเจ้าชู้ ใส่บ่าวหญิงน้อยใหญ่ในบ้าน จนต้องตกเป็นเมีย เว้นแต่ตุ่ม ซึ่งเป็นแม่ครัววัยเกินห้าสิบปีไปแล้ว ไม่ทราบเหมือนกันเจ้าค่ะ เอาเถิด พี่ขอพูดตรงๆนะน้องนวลจิต ถ้าพี่หายดีแล้ว พี่จักขอนางเหลง เป็นเมียพี่อีกคนนะ เหมือนถูกฟ้าฟาดลงกลางกระหม่อม นวลจิตสิ้นเรี่ยวแรง น้ำตาไหลพรากอาบแก้ม และยังคงไหลลินออกมาไม่หยุด หลวงราชศักดิ์เข้าใจความรู้สึกของภริยาเป็นอย่างดี ว่าเสียใจต่อคำขอที่มากจนเกินไป แต่ความต้องการตามธรรมชาติของผู้ชายที่เห็นบ่าวผู้หญิงเป็นเครื่องปลดปล่อย ทำให้ไม่อาจหักห้ามใจได้ พี่รู้ว่าน้องเสียใจ นวลจิตเจ้าต้องเข้าใจพี่ด้วยนะ ว่าเหน็ดเหนื่อยเพียงใดทั้งงานราชงานหลวง อีกอย่างพี่ต้องการแบ่งเบาภาระของน้องด้วย หลวงราชศักดิ์พูดเอาแต่ได้ นวลจิตขยับตัวออกห่าง แล้วลุกขึ้นนั่งโดยเร็ว ไม่แม้แต่ชายตามอง ผู้เป็นสามีมากๆ บัดนี้เขากลายเป็นผู้ทำลาย ความรักที่เธอมีให้แก่เขาจนหมดสิ้น นางรู้แล้วว่าหลวงราชศักดิ์รักตัวเองมากกว่าผู้อื่นใด สิ่งไหนที่ให้ความสุขจะรีบทำทันที นางน้อยนางจันก็มี โอ้โหย นางสองคนนั่นมันเก่าแล้ว น้องนวลจิตเอ๋ย ถึงพี่จะมีเมียบ่าว แต่พี่ก็ยังรักและยกย่องน้องให้เป็นเมียเหนือกว่าผู้ใด หลวงราชศักดิ์ตบท้ายด้วยหยอดคำหวานฉ่ำ แต่นวลจิตเสียใจเกินจะกล่าวอีกแล้ว นางรีบผ่าออกจากห้อง เดินร้องไห้ไปหาจรวย เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ญาติผู้พี่ได้แต่ปลอบใจไม่ให้คิดมาก เพราะรู้อยู่แล้วว่าหลวงราชศักดิ์ต้องการสิ่งใดแล้วก็ต้องได้สิ่งนั้น โดยเฉพาะเหลงบ่าวในเรือน ทำใจเสียเถิดน้องพี่ นางน้อยกับนางจันก็มีมาแล้วนี่ ถ้าจักเพิ่มนางเหลงอีกตัว เอ้ยอีกคน ก็คงไม่เป็นไรดอก ถ้าทนไม่ไหวก็กลับไปอยู่ที่เรือนของเรา ไม่นะเจ้าคะ น้องไม่กล้าห่อผ้ากลับไปหาคุณแม่ดอกเจ้าค่ะ ในเมื่อแต่งงานออกเรือนมาแล้ว ต้องให้ท่านรู้ว่าชีวิตคู่ของเรานั้นมีความสุข นวลจิตยังคงยึดมั่นในชีวิตคู่ที่จะอยู่ต่อไป เพื่อให้คนภายนอกรู้ว่านาวารักไม่มีปัญหา แม้ว่าจากหวานอมขมกลืนสักเพียงใดก็ตาม จะรวยเข้าใจความรู้สึกของน้องสาวเป็นอย่างดี นางได้แต่ปลอบใจให้คลายความกังวล และยอมรับต่อความเป็นจริง ในเมื่อน้องพี่ยึดมั่นเยี่ยงนี้แล้วก็คงต้องทนต่อไป สำหรับนางเหลง พี่จะกดให้มันไม่กล้าเผยอขึ้นมาเทียบเท่ากับน้อง บ่าวก็ต้องอยู่อย่างบ่าว นั่นก็สุดแท้ แต่พี่จะรวยจะจัดการเถิดเจ้าค่ะ น้องคงไม่มีปัญญาจะทำอะไรมันได้ดอก ท้อแท้เหลือทน นวลจิตเศร้าเสียใจต่อคำขอของหลวงราชศักดิ์ จนทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ ร่างกายซูบผอมลงไปกว่าเดิม จะรวยต้องเฝ้าดูแลเป็นอย่างดี และใส่อารมณ์กับเหลงบ่อยครั้ง อย่านึกนะว่าจะได้เป็นเมียบ่าวของท่าน แกน่ะ อย่างดีก็แค่ไอ้แดง บ่าวท้ายสวนด้วยกันนั่นแหละวะ จะรวยกระแนะกระแหนใส่ เมื่อเห็นเหลงเดินผ่าน ร่างงามชะงักมองหน้าจะรวย ด้วยความแค้นใจ สายตาคมวาววับ สร้างความไม่พอใจ ให้แก่สาวใหญ่ไม่น้อย จนต้องออกงิ้วด้วยเสียงดังอีกครั้ง นี่นางเหลง นางบ่าวคนเถื่อน เอ็งมองข้าทำไมยะ น้อยแน่ กำแหงนักนะจะรวยตวาดเสียงดังใส่ ด้วยอารมณ์กรุ่นโกรธ เหลงรีบหลบตามองลงพื้น แล้วกล่าวด้วยเสียงสั่นสั่น เหลงเนื้อตัวสั่นสะท้านด้วยความกลัว เปล่า เปล่าเจ้าค่ะ บ่าวไม่ได้คิดสิ่งใด ต่อคุณจะรวยแม้แต่น้อยเลย เหลงเนื้อตัวสั่นสะท้านด้วยความกลัว ตามด้วยยกมือขึ้นไหว้ จะรวยเชิดหน้าขึ้นสูง น้อยกับจันรีบเข้ามาสมทบ เมื่อเห็นท่าทางหวาดกลัวของเหลงแล้ว คิดว่าจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น น้อยจึงเอ่ยขึ้นถาม ด้วยความอยากรู้ คุณจะรวยเจ้าขา นางเหลงหน้าดำ มันทำสิ่งใดให้คุณจะรวย ไม่พอใจเจ้าคะ เจออะไรเสียอีกล่ะ มันอยากเป็นเมียบ่าว อันดับสามนะสิ สิ้นคำของจรวย เมียบ่าวทั้งสองของหลวงราชศักดิ์ต่างพากันสะดุ้ง ตาเหลือกลาน แล้วอุทานเสียงดัง ด้วยความตกใจ ฮะ นางเหลง หน่อยแน่ ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมนะ จันตรงเข้ามาทุบตี ดึงถึงเนื้อตัวของเหลง จนเกิดรอยช้ำ ตามด้วยน้อยผลักล่างเหลง จนล้มคว่ำขมำหงาย เหลงไม่กล้าต่อกรด้วย นอกจากปัดป้องตัวเอง ให้รอดพ้นจากความเจ็บปวด แต่ดูเหมือนว่านางบ่าวทั้งสองไม่พอใจ พากันรุมสกรรม เสียจนเหลงร้องโอดโอย จะรวยเดินยิ้มจากไป ด้วยความสะใจ คล้อยหลังได้ไม่นานหลวงราชศักดิ์ผ่านมาและเห็นพอดีหยุดนะพวกเองสองคนจักทำอันใดนางเหลงข้าบอกให้หยุดบัดเดี๋ยวนี้น้ำเสียงหลวงราชศักดิ์โกรธจัดสร้างความหวาดหวั่นให้เกิดแก่เมียบ่าวทั้งสองต่างผละออกจากร่างเหลงบัดนี้สะบักสะบอมเพราะถูกรุมทำร้ายจนต้องร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดหลวงราชศักดิ์ปราดเข้าไปหาจับต้องเนื้อตัวเหลงด้วยความสงสารต่ำช้าเหลือเกินไปได้แล้วไปให้พ้นพ้นหน้าข้าเดี๋ยวนี้ถ้ามีเรื่องเช่นนี้อีกข้าจักไม่เลี้ยงเองทั้งสองคนเลยนะหลวงราชศักดิ์ขับไล่เมียบ่าวทั้งสองให้จากไป น้อยกับจันเสียใจจนน้ำตาร่วงไม่กล้าเอ่ยสิ่งใดๆออกมานอกจากคานเข่าแล้วจากไปอย่างเงียบเชียบเหลงแอบยิ้มด้วยความสะใจที่ยอมเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆก็นับว่าคุ้มเมื่อหลวงราชศักดิ์เข้ามาดูแลนางจึงแกล้งร้องออดอ้อนออดเซาะขอความเห็นใจโอ้ยบ่าวเจ็บเจ้าค่ะโอ้ยเหลงเลือกผ้าโจงกระเบนขึ้นสูงจนถึงหน้าขาหลวงราชศักดิ์มองตาโตด้วยความร้อนรุ่มฝ่ามือที่จับคลึงเนื้อตัวเหลงได้เปลี่ยนมาเป็นรูปไล้แล้วกระซิบถามด้วยเสียงกระเซาเจ้าเจ็บมากไหมนางเหลงเจ้าค่ะเจ็บมากตรงอกนี่ก็เจ็บโอ้ยไม่รู้ว่าทำไมพี่น้อยกับพี่จันถึงรุมทำร้ายบ่าวจนช้ำไปทั้งตัวเช่นนี้โอ้ยคุณหลวงเจ้าค่ะเหลงออดอ้อนด้วยเสียงสั่นน้ำตาไหลร่วงหล่นหลวงราชศักดิ์ไม่พูดอะไรนอกจากโอบกอดร่างเหลงให้แนบแน่นแล้วประคองเข้าไปในห้องพักสำหรับหาความสำราญกับเมียบ่าวโดยไม่รู้ว่านวลจิตแอบเห็นการกระทำของสามีเธอมองด้วยความเสียใจแล้ววิ่งร้องไห้ลงจากเรือนไปอย่างคนขวัญเสียจะรวยรีบตามไปดูแลด้วยความสงสาร เหลงขยับผ้าแถบรัดอกจนเรียบร้อยดีแล้วสายตาคมกริบมองหลวงราชศักดิ์ด้วยความหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเสื้อผ้าสวยๆแก้วแหวนเงินทองและความสะดวกสบายจะต้องได้รับเท่าเทียมกับนวลจิตและเชื่อว่าหลวงราชศักดิ์จะต้องจัดสรรมาให้อย่างทั่วถึงคุณหลวงเจ้าขาเหลงเป็นเมียคุณหลวงแล้วนะเจ้าคะเหลงแนบหน้าลงกับอกกว้างอย่างมีความสุขต่างจากหลวงราชศักดิ์เมื่อความใคร่หมดไปเริ่มรู้ตัวว่าทำไม่ดีต่อนวลจิตเขาจึงผลักหน้าเหลงออกห่างโดยเร็วเฮ้ยอย่าเข้าใกล้ข้าข้าร้อนจักตายไป ไป ไป เอ็งถอยไป หลวงราชศักดิ์แสดงความรังเกียจอย่างออกนอกหน้า เหลงตกใจไม่น้อย นางไม่คาดคิดว่าจะได้รับความชอกช้ำใจจากผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผัว นางพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นเมียของหลวงราชศักดิ์ เมื่อนางสมหวังในสิ่งที่ตั้งไว้ กลับต้องเจ็บปวดต่อคำพูดและการกระทำ คุณหลวง ทำไมพูดเยี่ยงนี้กับเหลงเจ้าคะ เหลงทำเสียงละห้อยอย่างน่าสงสาร แต่หลวงราชศักดิ์ไม่สนใจ เขาลุกขึ้นจังก้า ชี้หน้าเหลงด้วยอารมณ์โกรธจัด อีนางเหลง ทำไมข้าจะพูดกับเองไม่ได้ ในเมื่อข้าเป็นใหญ่ในเรือนแห่งนี้ เองจงเจียมกะลาหัวเอาไว้ด้วยเถิด อย่าเหลิง เองไม่ใช่เมียข้า แต่เป็นนางบำเรอเท่านั้นเอง เหลงช็อกจนหวีดเสียงร้องออกมาด้วยความตกใจ เสียงกรีดกรีดของเหลงเรียกรอยยิ้มสะใจจากจรวย และรู้ว่าหลวงราชศักดิ์ไม่ได้โปรดปรานเหลงแต่อย่างใด นางจึงคว้ามือของนวลจิตเอาไว้โดยเร็ว น้องนวลจิตได้ยินนางขี้ข้านั้นไหม มันคงเสียใจที่คุณหลวงไม่ได้รักใคร่ในตัวมันเลย จรวยดีใจไม่น้อย ต่อความเจ็บปวดที่เหลงได้รับตรงข้ามกับนวลจิต นึกสงสารเหลงที่ประสบชะตากรรม เสียตัวโดยไม่ได้รับสิ่งใดตอบแทน นอกจากเป็นทาสบำบัดความใคร่แก่หลวงราชศักดิ์สามีของตนเท่านั้น บัดนี้เป็นต้นไป เธอจะต้องเมตตาเหลงให้มากที่สุด การกลับเป็นเยี่ยงนี้ น้องสงสารนางเหลงเหลือทน โอ้ยไปสงสารมันทำไมกับคนผู้นี้ น้องไม่เคยเห็นเวลาที่มัน มองพี่นะ เรากะจักกินเลือดกินเนื้อ พี่ว่ามันคืองูพิษ ดีๆนี่เองนะ น้องของพี่จงระวังตัวเอาไว้เถิด จรวยกล่าวจบก็เดินสะบัดก้นจากไป ทิ้งให้นวลจิตได้แต่นั่งทอดถอนใจ เมื่อน้อยกับจันเข้ามารับใช้ เธอจึงบอกแก่บ่าวทั้งสอง ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในเรือน น้อย จัน รู้หรือไม่ คุณหลวงท่านเอานางเหลงเป็นเมียอีกคนแล้วนะ ใบหน้าที่ราบเรียบ ปราศจากความรู้สึกใดๆ แต่เศร้านั้นได้สั่นน้อยๆ นางบ่าวทั้งสองสะดุ้งจนตัวไหว พวกนางไม่คิดว่าหลวงราชศักดิ์จะกล้าทำเช่นนี้ ฮะ คุณหลวงเอานางเหลงเป็นเมีย โอ้ย บ่าวคิดเอาไว้ไม่ผิด เสียใจนัก ว่าไงนางจัน น้อยร้องไห้เสียใจ เมื่อรู้ว่าหลวงราชศักดิ์คว้าเหลงมาแนบนอน แม้ว่าเป็นแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่ทำให้เวลาที่จะมอบให้เมียบ่าว อย่างเธอต้องหดหายไปด้วย ฉันจักว่าสิ่งใดเล่า ในเมื่อท่านต้องการ พวกเราก็ต้องยอม โธ่นางเหลง นางหอกข้างแค่ สองบ่าวตีโพยตีพาย ด้วยความเสียใจ นวลจิตได้แต่ปลงต่อเรื่องที่เกิดขึ้น ความเป็นผู้ดีทำให้ต้องนิ่ง ไม่กล้าโวยวาย นอกจากยิ้มรับกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น